ลุยโอ้ยอาหารทะเลอะไรอยู่ริมถนน ตอนนี้ผมอยู่ริมถนนสุขุมวิทครับ ขาออกฮะเลยอบจมาหน่อยหนึ่งกำลังอยากจะหาอาหารทะเลทานครับแต่ทีเนี้ยร้านอาหารทะเลทำไมไม่อยู่ทะเลร้านอาหารทะเลทำไมอยู่ริมทาง นี่ครับเจอพอดีเลย โอ้โห เรือมาเป็นลำเลยฮะ ถึงแล้วครับนี่คือร้านทะเลริมทางนั่นเอง Optimus Prime แล้วก็ Bumblebee เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่พร้อมๆกันเลยนะฮะ
ค่ะ
วันนี้อยู่ที่ร้านทะเลริมทางแนะนำตัวเลย
สวัสดีค่ะอลิสานะคะหรือว่าเดิมอุ๋ยค่ะ <laughs> เปิดร้านอาหารทะเลค่ะจะเป็นอาหารทะเลธรรมชาติ
อือฮึ อืม
ในท้องถิ่นของเมืองจันท์บ้านเราค่ะก็จะเป็นเน้นปูแล้วก็เน้นกุ้งค่ะ
อืม อืม
อ่ะ
ครับผม
เท้าความก่อนจากเดิมเนี่ยทะเลริมทางก็จะอยู่สามแยกครัวร่มไม้ใช่ไหมคะถนนสายใน
อืม อืม
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ได้มีการย้ายออกมาอยู่ริมถนนสุขุมวิทเนาะเยื้องๆกับ่ปั๊มปตทเขาตะนกนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาก็คือจะเข้าขาเข้าจันทร์หรือว่ามาจากตราดผ่านมาจะเข้ากรุงเทพอย่างเงี้ยนะคะก็จะเห็นอยู่แล้วแหละเป็นร้านใหญ่ๆเลย
ใช ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยเนี่ยโอ้โหมีเมนูหลากหลายเลยเมนูอะไรบ้างครับตอนนี้
อันนี้นะคะเริ่มต้นที่อันนี้นะคะก็จะเป็นหอยนางรมค่ะส่งตรงมาจากสุราษฎร์เลยนะคะหอยนางรมที่สุราษฎร์เขาจะเนื้อ
อ๋อ ขึ้นชื่อฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะแบบมีความหอมของเขาเป็นเอกลักษณ์
อื
จ้ะ
ม
แล้วก็จานที่สองก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำค่ะจะเป็นกุ้งแม่น้ำไซส์นี้จะอยู่ที่8 ถึง 10ตัวโลค่ะจ้ะ
อืม
ก็จะมีเป็นความเอกลักษณ์ของเขาก็จะเป็นที่หัวเขาจะมีมัน
อืม
เป็นเอกลักษณ์มันแบบขยำข้าวคลุกข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหอมพร้อมกับน้ำจิ้ม
อ๋อ
seafood สูตรของทางร้านเองค่ะ
มันเยิ้ม
เยิ้มๆ
ใช่ค่ะ
คนจันทร์นี่ชอบแบบแนวกุ้งแม่น้ำหรือกุ้งทะเลมากกว่ากัน
คนจันทร์ต้องชอบกุ้งแม่น้ำมากกว่าเพราะกุ้งทะเลอ่ะมันเหนียวอะค่ะความรู้สึกของส่วนตัวหนูนะคะ
อื ม อืม
กุ้งม้าลายกุ้งลายเสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเนื้อเขาจะเหนียวแน่นแต่กุ้งแม่น้ำนี่เขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ที่ว่าเนื้อเขาจะนุ่ม
อืม อืม อืม
นุ่มกว่าไม่เหนียว
ใช่
แล้วมันมีเทคนิคไหมคะในการแบบว่าทำให้เนื้อออกมาแล้วมันยังฉ่ำกินมันไม่แข็งไม่เหนียวไม่กระด้าง
เออ อืม
ก็ต้องย่างที่ไฟกำลังดีค่ะ
เออ กำลังดี
แล้วก็ต้องเน้นเป็นกุ้งสดกุ้งเป็น
อืม
กุ้งต้องใช้ไฟเบาๆ
อื
ค่ะ
ม
ต้องใช้ไฟเบาเท่านั้นค่ะ
อ๋อ จุดเด่นนอกจากมันก็คือเนื้อเขาเนาะเนื้อเขาจะพอโดน
ใช่ค่ะเนื้อเขาจะออกนุ่ม
นุ่มถ้าโดนไฟแรงนี่
ค่ะ
มันจะแข็ง
ก็ ไม่มันไม่ใช่แข็งมันก็จะแห้ง
อ๋อ
อ
กระด้างไปเลยอ่
แห้งแห้งกระด้างกระด้าง
า
ย่างนั้นใช
กระด้าง
ถึงว่าเวลาเราย่างกินเองที่บ้านส่วนใหญ่เปลือก
่
เรียบร้อย
จะไหม้แล้วก็เนื้อจะแข็งนะ
ค่ะ
เออ
เรียบร้อยเหมือนเรารีบอะไรอย่างเงี้ยนะแต่โอ้นี่คือกรรมวิธีเรานี่ฮะมาจากผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารทะเลเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอ่ะอันนี้
แล้วก็ส่วนจานที่3นี้ก็จะเป็น ปูไข่นึ่งนมสดค่ะ
อ
จะเป็นปูไข่อันนี้จะเป็นปูไข่ธรรมชาตินะคะเป็นปูไข่ทองหลางค่ะ
ื ม อืมอืม อ๋อ
เขาเรียกว่าแบบประเภทสายพันธุ์แยกออกไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นปูไข่ทองใช่ค่ะ
ของท้องถิ่นเราไหมฮะ โอ้ วันหลังเรามานั่งศึกษาพันธุ์ท้องถิ่นเรา อีกรอบหนึ่งน่าจะได้นะ
อ่าใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้คือรสชาติมันจะออกยังไงมันมีความหอมมันของนม
หอมมัน
อืม
ส่วนผสมของมันจากปูเองแล้วก็ไข่ปูแล้วก็ความมันจากนมสดที่เราใส่ผสมลงไป
อืม อืม โอ้โหทั้งมันจากไข่ด้วยจากนมสดด้วยนะอัน่นี้ทานอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช คู่กับน้ำจิ้ม seafood ค่ะ
ต้องคู่กับน้ำจิ้ม seafood อยู่แล้วนะฮะ
ใช่ ค่ะ แล้วก็ส่วนจานที่4ก็จะเป็น
มาแล้วครับดูมัน
ไฮไลท์ของร้านเลยนะคะก็จะเป็นปูไข่ดองน้ำปลากวนค่ะ
ไฮไลท์เลยฮะ
จะเป็นน้ำปลากวนสูตรของทางร้านเอง
อืม
ค่ะ ดั้งเดิมเริ่มต้นตั้งแต่เปิดร้านมาก็จะทำเมนูนี้เลย
อ๋ออันนี้คือสูตรของทางร้านเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันต่างกันน้ำปลากวนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันสรรพคุณมันเป็นยังไงฮะ
น้ำปลาอันนี้ก็คือเราจะไปเคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บ
อ๋อ
กับดอกเกลือ
ก็คือมีความเค็มแล้วก็หวานหวานด้วยมัน
อ๋อ อ๋อ
ใช
ไม่ได้แบบว่าเค็มโดดอย่างเดียว
่ ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้ก็
ขยำข้าวเนี่ยบีบมะนาวก็อร่อย
เรา จะ ได้เข้าใจใหม่เนาะ มันจะเค็มไปไหมหรืออะไรแบบนั้นอ๋อ
ไม่ ไม่ได้เค็มโดอย่าง
นัว
มันซ่อน
นั้นค่ะ
นัวนัว
รสชาติเออนัว
ค่ะ
พออะไรนะพอเจอเค็มเจอหวานมาตัดด้วยน้ำจิ้ม
ซ่อน อืม อืม
seafood ที่สูตรน้ำพริกเกลือนี่แหละสูตรของทางร้านอันนี้คือ
อ๋อ เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราสองคน เริ่มกลืนน้ำลาย
ค่ะ
อาจจะได้ยินเสียงเอื้อกเอื้อกเป็นระยะระยะ โอ้โหแล้วตอนนี้อันนี้คือส่วนของกรรเชียงใช่ไหมหรือตัวมัน
ใช่ค่ะส่วนตัวของปูที่เราหั่นเป็นท่อนๆเพื่อให้ลูกค้าได้ทานได้สะดวกขึ้นค่ะ
อ๋อ อันนี้เนื้อใสนี่แสดงว่าสดแน่นอน
ใช่ค่ะอันนี้คือเราจะต้อง
โอ้โหใสแจ๋วเลยฮะ
ทำความเย็นในอุณหภูมิของเขาที่เย็นจัดใช่ค่ะ
อ๋อต้องฟรีซตลอด อื
ค่ะถูกต้องค่ะ
ม
ต้องทานแบบเย็นๆถึงจะอร่อยอยู่แล้ว
โอ้ อันนี้กินได้กินไปเลยทั้งคำเลยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
อื มโอ้อันนี้เป็นส่วนของ มันของ
กระดองมีทั้งไข่มีทั้งมัน
กระดองไข่ อือหือ
สักคำหนึ่งไหมครับ
อยู่ตรงนี้นานๆได้ไหม <laughs> กล้อง <laughs> เอาต่อต่อต่อนะอันนี้เป็น
ส่วนจานที่5นี้นะคะก็จะเป็น
แกงเนาะ
แกงส้มกุ้งแม่น้ำแต่ว่าเราจะเน้นเป็นกุ้งหัวแก้วหัวมันนะคะ
อ๋อ อื
แกง
ม
ใส่กับยอดมะพร้าวอ่อน
อื
ค่ะที่ร้านเอกลักษณ์ของที่ร้านก็คือ
ม อืม
ในส่วนผสมของแกงส้มต้มยำก็จะใส่เป็นยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ
อืม อืม
ค่ะเพราะว่ายอดมะพร้าวอ่อนมันจะมีความหอมหวานกรุบๆค่ะ
อ๋อ นะ ใช่กรุบกรุบ กรอบกรอบอร่อย
ใช่
นะครับ ก็อันนี้มันเป็นเซต เมนูแนะนำใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นเมนูแนะนำค่ะ
อื ม นะฮะแล้ว คนที่มาทานส่วนใหญ่เนี่ย แนะนำสนใจหรือว่านิยมทานเมนูอะไรมากที่สุด
กุ้งแม่น้ำปูไข่
แน่นอน
signature ที่ร้านมาทุกโต๊ะก็จะต้องเป็น
เพราะเด็ดเข้าไปที่หลังร้านเนี่ยโอ้โหเรียงเป็นตับเลย
ค่ะเป็น
แอบเห็นแล้วเมื่อกี้
อืม อืม
ตอนวิธีการย่างว่าเขาทำแบบไหน
อืม
ไม่ใช่จะไปทำตามนะคะเพราะว่าทำได้ไม่เหมือนอยู่
ไม่เหมือน <laughs> มันเป็น เรียกว่าเฉพาะตัวนะความสามารถเฉพาะตัวเพราะว่าเนี่ยต้องผู้เชี่ยวชาญจริงไฟต้องอ่อนและต้องมีไฟ
ต้องไฟกำลังดีค่ะแล้วที่ร้านก็จะใช้เป็นถ่านอัดแท่ง
อ๋อไฟกำลังดี นี่กำลังถามเลยเห็นถ่านอัดแท่งอ่านถ่านพิเศษ
ค่ะ ถ่านอัดแท่งนี้ความเป็นความพิเศษของเขาก็คือจะไม่มีควัน เวลาย่างไปแล้วก็จะไม่มีควันไม่มีเขม่า
อ๋อ อือฮึ
ไม่มีขี้เถ้าอะค่ะปลิวขึ้นมา
อ๋อ
ค่ะ
เออเราไม่ได้สังเกตเลย
ถ้าเป็นถ่านไม้ธรรมดามันจะมีขี้เถ้าปลิวขึ้นมา
แล้วก็ เรื่องของอุณหภูมิ มันจะไม่
เขาจะ
อืม
เหมือนมันจะไม่เหมือนถ่านก้อนที่เรา
คงที่ ถ่าน
สม่ำเสมอ
ใช้ใช่ไหมคะเออ
ใช่
อืม
ค่ะ
อุณหภูมิมันก็จะเสมอแล้วด้วยความที่แบบว่าร้อนนานอะไรอย่างเงี้ยื
อืม อ มอืมนะฮะ
ก็คือเรียกได้ว่าพิถีพิถันตั้งแต่ถ่านที่ใช้
ตั้งแต่เลือกถ่านเลย
อ่า
อืม
ที่นี่มีเมนูที่เป็นเซตด้วยแนะนำ
ใช่ค่ะมีเมนูเซ็ต
เซต
หนึ่งใบเทาเท่านั้น
ใช่ค่ะ มีเซต1,000ค่ะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเมนูปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เดือนละ1 ครั้งหรือว่า2ครั้งแล้วแต่วัตถุดิบที่ชาวบ้านหรือว่าแหล่งที่เราหาดีลกับเรือเองอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีวัตถุดิบมาให้เราเยอะๆ
อืม อืม อืม
ยกตัวอย่างเช่น ช่วงฤดูกาลนี้ก็จะมีกั้งกระดานเข้ามาเยอะเราก็อาจจะเอากั้งกระดานนั้นมาทำเมนูอื่นๆ
อื ม
ค่ะ
เช่น กั้งกระดานทอดกระเทียมแล้วเราก็จะเอามาจับใส่ในเซต
อืม
อืม
แล้วเราก็จะปรับรูปแบบ เดือนละ1-2ครั้งแต่ว่าจะอยู่ในเซต1,000
ค่ะ
บาทในเซตนั้นก็จะมีทั้งเครื่องดื่มมีอาหารมีกับข้าว5-6เมนูค่ะ
อืม อืมเป็น
ก็คือมาทานได้ประมาณ4-6คน
ก็คือครอบครัวหนึ่งเนี่ยแหละ
ใช
อืม่
ใช่ค่ะจะมีจัดแบบนี้เรื่อยๆค่ะพี่
อ๋อพอหมดชุดเดี๋ยวก็
ใช
15 วันก็
เปลี่ยน
่
จะ
ทุก
ใช่เรา
เปลี่ยนที
15
จะเปลี่ยนเมนู
หนึ่ง
วันอ๋อ
ปรับเปลี่ยนใช่
อืมโอเคแต่ก็มันก็แล้วแต่ตามฤดูกาลนะช่วงไหน มีอะไรขึ้นมาเราก็จับมาเข้าเซต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เท่ากับว่ามันก็ หลากหลายนะ
ใช่ค่ะ
อืม
จะจัดโปรโมชั่นบ่อยๆ
อืม
แล้วอย่างนี้สามารถติดตามโปรโมชั่นอะไรได้ทางไหนบ้างคะ
อ่า
ทางเพจร้านทะเลริมทางค่ะ
อืม
จ้ะหรือโทรมาสอบถามก็ได้ค่ะที่ 0992228922ค่ะ
อืม ครับ ครับผม
ร้านนี้เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ 11 โมงถึง 4 ทุ่มแต่ว่าครัวปิด 3 ทุ่ม
อืม
แล้วก็หยุดทุกวันอังคารค่ะ
อืม
ถือว่าสำหรับครอบครัวนะ
ใช่ใช่เพราะว่าผมเห็นมาเป็นครอบครัวเยอะมาก
ที่แบบว่า
ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็คนที่แบบว่าอยากกินอาหารทะเลโดยที่ไม่ต้องไปถึงทะเล
อืม เออนี่
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็
ทีเด็ดเลยนะเนี่ย
แล้วก็รับจัดเลี้ยง
อ๋อจับ
งานประชุมงานเลี้ยงสัมมนาต่างๆด้วยใช่
อ๋อเท่าที่เห็นเนี่ยมีเป็นห้องประชุมที่
ใช่
ข้างในติดแอร์เนาะ
ใช่ค่ะติดแอร์ทุกห้องเลยค่ะ
จัดเลี้ยงประชุมสั่งสรรค์ขนาดตั้ง
ใช ค่ะ
มีโซนเด็ก
โซนเด็กมีค่ะ
โซนเด็กมีสนามเด็กเล่น
ค่ะแล้วก็มีจุดชมวิว
โอ้ยก็
<chuckles> จุดเช็คอิน <chuckles>
ใช่จุดถ่ายรูปเยอะนะแล้วก็มีมุม
นิดหน่อยๆค่ะ มีมุมกาแฟด้วยค่ะมีกาแฟสดด้วยค่ะ
คาเฟ่ อืม
ร้านก็หาง่ายด้วยนะเออเพราะว่าอยู่ริมทางจริงๆทะเลริมทาง
เออจริงๆหาง่าย ริมทางจริงๆ <laughs>
ไม่ใช่ทะเลริมทะเลทะเลริมทาง
ตอนแรกคุณโจบอกว่า ไปกินอาหารทะเลกัน อยู่ไหนนะริมทางนี่แหละ
อืม
ร้านริมทางเราก็งงว่าทำไมไม่ไปทะเลอ๋อพอมาถึงปั๊บถึงทะเลจริงๆเพราะมีเรืออยู่หน้าร้านพอดี
อยู่หน้าร้าน
ค่ะ
ถึงแล้วทะเล
แล้วก็อาหารแต่ละอย่างเห็นไหมคะแบบว่าเอ้ยเหมือนสดเหมือนอยู่ทะเลจริง
อันนี้ก็เป็นเมนูแนะนำนะฮะ
ค่ะ
คือจริงๆมีเมนูอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะมีเมนูหลายอย่างเลย
ครับผมก็ครบครันนะฮะอาหารทะเลนะครับ
ค่ะ
นี่คือเมนูเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ฟังว่าแต่ละอย่างรสชาติเป็นยังไงนะครับ ทานพร้อมกันไหมฮะ
อ๋อพี่ทานได้เลยค่ะ
<laughs> โอเคครับขอบคุณด้วยนะครับ
เอาเลยค่ะ ค่ะ
เรามาเนี่ยเพราะว่าเรารู้ว่านี่คือผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารทะเลจริงๆนะครับเราได้เห็นแล้วขั้นตอนการทำอะไรต่างๆตั้งแต่ในครัวออกมาเลยสะอาดแล้วก็ดูพิถีพิถันมากนะครับทุกขั้นตอน เราได้ผ่านเข้าไปดูในครัวแล้วเรามั่นใจโอ้โหนี่คือเขาตั้งใจทุกขั้นตอนจริงๆนะครับอย่าลืมฝากร้านอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะฝากร้านไว้ด้วยนะคะร้านทะเลริมทางจันทบุรีค่ะที่นี่อาหารทะเลสดอร่อยราคาย่อมเยาค่ะ
อ่าฮะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำปลากวนนะฮะ มันจะมีความ
อันนี้หอยนางรม
นัวนัวละมุนละมุนนะ เราก็มาผสมผสมหน่อย
เขาจะมีความหอมของเขาเวลาเรากลืนเข้าไป
ที่แบบว่าเป็นสดๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยัง ไม่แล้วค่ะเชฟมันไม่ได้
โอ้ย แล้วก็ดูอุ้ย
แนนจะถึงไหม
มันดีมากเลยนะเราจะเจอ รสชาติหลากหลายเต็มไปหมดเลยอยู่ในปากเนี่ย ถ้าคนไม่เคยกินนะ ไม่คาวอ่ะกลิ่นของปูรสชาติของปูหอมๆเลยกินง่ายครับกินง่ายกินแบบเนี้ยผมยังไม่เคยกินนะ
พอคุณได้ลองครั้งแรกแล้วคุณจะติดใจ
ปกติเป็น ทีเนี้ยลำบากก็มาบ่อย
มาบ่อยๆได้ค่ะ
เพราะว่าไม่ต้องไปถึงทะเล
ใช่ ตักข้าวใส่ เนี่ยคลุกกันนะฮะข้าวใส่เข้าไป โอ้โห น้ำพริกเกลือเข้าไป
ได้นะ
เอาหอย
เนี่ยฮะ
พอแล้ว
โอ้โห
โอ้ใหญ่มากเนี่ย
ใช่เราไข่
ตัวนี้
ใช่เหมือนตอนที่ผมไปที่หลุยไปตอนนั้นใหญ่กว่านี้เนาะ
ตัวใหญ่
ได้ความมันความเข้มข้นแบบปูแล้วแบบ มันความรู้สึกคือมันกินง่ายมากเลยอร่อยฮะอร่อยสด มะนาว this is lime มะนาว พริกเผา
หอมเจียว
แล้วก็มีที่สำคัญเรากินกันมาช้านานต้องมียอดกระถินกว่าเลยนะฮะ บีบมะนาวเข้าไปเนี่ยเฮ้ยมันอร่อยอีกแบบนะ
ใช่
อย่างนี้มันดีนะกินทั้งฝาเนี่ยเราจะได้กลิ่นความเป็นทะเล การได้ลองกิน
เช้าแวะเข้า
<laughs> หอยนางรม บีบมะนาวแล้วก็ใส่เครื่องต่างๆโดยที่เรา ไม่ได้ใส่น้ำพริกเกลือมันจะได้ความรู้สึกอย่างมันได้ความสดของหอย ความอร่อยความหวานแล้วว่ามี กลิ่นมะนาวหอมๆความเปรี้ยวแบบมะนาวมันก็อร่อยอีกแบบนะเนี่ย กินแบบนี้มัน ได้กลิ่นความเป็นทะเล
เดี๋ยวค่อยทีหลัง
โอ้ย
จงอธิบายค่ะ
อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ ได้แต่
แล้วคิวต่อไปจะเป็นกุ้งนะคะ
เนี่ยทิ้งเวลาสักพักนั้นมันยังมีความนุ่มอยู่เลยฮะ ขึ้นมาเลย ไข่เป๊ะมากเลยแน่นแบบ กุ้งแม่น้ำ นี่ฮะดูโอ้สี
ร้านนี้
รับด้วยนะคะ โต๊ะมันไม่พอเลยจริงๆมัน
มาแบบ ทะลักเลยเห็นเลย
เออมัน
มันกุ้งดีมากฮะ แต่กินหัวกุ้งก่อนเนี่ยมัน
อันนี้มีเมนูอะไรพิเศษด้วยเหรอคะดุนจุดจุดจุด
หอยจุ๊บแจงเปล่าไม่ใช่ <laughs> มันกุ้งดีมาก มันหอมหอมหอมมากเลย
ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวจะให้ทายว่าพูดอื้อหือไปทั้งหมดกี่ครั้ง
บอกแล้วมันบรรยายเป็นภาษา
อือหือ
ไม่รู้จะบรรยายยังไงอ่ะอื้อหือแล้วกัน คนจันทร์นี่เห็นกุ้งหัวกุ้งไม่ได้นะเนี่ย
มีมันกับมีไข่ปนถ้าบางตัวมันจะมีไข่เยอะ
หัวกุ้งนี่ คนที่อื่นทิ้งหัวกุ้งนี่เราก็โดดคว้าเลยทิ้งนี่เดี๋ยวขอเก็บอะ
ใช่
คนกลางก็ทำให้คนกลัว
ดู
นี่นี่นี่ นี่
ถ่ายไว้อยู่ครับถ่ายไว้ครับ
นี่ค่ะ
น้องมิ้งก็ถ่ายแล้ว
ถ้าเกิดว่าคุณแบบหัวไข่ต้องตัวนี้เนี่ย
เจอคนดูเป็นอีกแล้วก็ไม่บอก
หมดแก้วหมดแก้ว
ดิฉันไม่ใช่หมอดูนะคะแต่ก็ดูเป็นอยู่
มาอยู่ในยุคที่กินแกงส้มแต่ล้วงเอาหัวกุ้งกินนะ
แล้วคืออะไรก่อนดูดนิ้ว
มันเป็นแกงส้มที่แบบไม่เคยกินแกงส้มแบบนี้ไงมันรสชาติมันแบบมันมีความหอมอะไรไปปลายบอกไม่ถูกอ่ะมัน
ไอ้นี่หรือเปล่า
ยอด
หอมอะไร
ยอดมะพร้าว
มะพร้าว
เหรอมันทำ
กินยอดมะพร้าวมันจะทำให้มันหอม
มันหอม แกงส้มทั่วไปไม่ได้หอมอร่อยอย่างนี้นะ
ผม
ความคิดของคนกินแกงส้มมันจะต้องเปรี้ยวมันจะต้องอะไรอย่างนั้นนะแต่ว่า
อ่า
นี่มันมีความหอมอาจจะเป็นยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวครับ
มะนาว this is lime
มะนาวเขาไว้ล้างมือ
ไม่ใช่
เขาบีบใส่หอยนางรมนี่แหละ
โอ้ยมุกโบ๊ะบะโบ๊ะบะมากเลยว่ะ